สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาชยาศรีสันบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพอง วันนี้ดิฉันจะขอแนะนำห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพองของเราค่ะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพอง บริหารงานโดยนางพัชรีพรชมบุญผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอน้ำพองค่ะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพอง ได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์การเรียนรู้แบบ Cloning Space เพื่อเอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันนะคะ ประวัติความเป็นมา ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพอง ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2534 และเปิดให้ใช้บริการเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2536 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณที่พระองค์ท่านได้ทรงปลูกเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2536 ค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ หนังสือใหม่ค่ะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพอง เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีและหยุดวันนักขัตฤกษ์ค่ะ ค่ะห้องสมุดประชาชนของเรานะคะได้จัดหมวดหมู่แบบทศนิยมดิวอี้ค่ะตั้งแต่หมวด 000 นะคะความรู้ทั่วไปถึง 900 ประวัติศาสตร์ค่ะเราสามารถมาเลือกอ่านได้นะคะ สำหรับผู้รับบริการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพองนะคะสามารถสมัครสมาชิกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถยืมหนังสือได้ครั้งละ 5 เล่มคราวละไม่เกิน 7 วันค่ะ ห้องสมุดประชาชนของเรานะคะยังมีบริการมุมกาแฟฟรีนะคะผู้รับบริการทุกท่านสามารถมาใช้บริการได้นะคะ สำหรับมุมเจ้าฟ้านักอ่านนะคะเราได้รวบรวมหนังสือของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ท่านได้พระราชนิพนธ์ไว้พร้อมทั้งหนังสือพระราชกรณียกิจเพื่อให้ผู้รับบริการได้ศึกษาค้นคว้าค่ะ สำหรับมุมวารสารของเรานะคะเราบริการวารสารนิตยสารที่มีความรู้เนื้อหานานาสาระนะคะแล้วก็บริการหนังสือพิมพ์รายวันนะคะแล้วก็มีหนังสือใหม่น่าอ่านนะคะไว้คอยบริการผู้รับบริการได้อ่านตามอัธยาศัยค่ะ สำหรับมุมพักผ่อนของเรานะคะ เราได้จัดเตรียมไว้เพื่อผู้รับบริการได้อ่านหนังสือและพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ และภายในมุมของเรายังมีตู้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านนะคะ ตู้ไปรษณีย์สื่อความรู้นะคะ เป็นนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพองด้วยค่ะสำหรับมุมเด็กและเยาวชนนะคะ เรามีบริการที่หลากหลายนะคะ มีการวาดภาพระบายสีมีหนังสือเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิทานอีสปนะคะ หนังสือแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสื่อมัลติมีเดียนะคะ ที่เป็นทั้งอินเทอร์เน็ตทีวีนะคะ ไว้ให้เด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไปได้ศึกษาค้นคว้าค่ะ นี่ก็คือห้องนวนิยายของเรานะคะ ที่ทางห้องสมุดประชาชนของเรานะคะ ได้รวบรวมหนังสือมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนวนิยายไทย หนังสือนวนิยายต่างประเทศนะคะ ที่สามารถเลือกอ่านตามใจชอบค่ะ ค่ะสำหรับมุมนี้คือมุมพักผ่อนนะคะ เรายังสามารถหยิบหนังสือมาอ่าน และถ่ายรูปเช็คอินกับมุมสวยๆของห้องสมุดเราได้นะคะ ชั้น 2 ของเรานะคะมีโซนกิจกรรมค่ะ เรามีพื้นที่การจัดกิจกรรมสำหรับทุกช่วงวัยนะคะ เพื่อให้ผู้รับบริการได้สามารถมาเรียนรู้กิจกรรมดีของห้องสมุดเราได้นะคะ อาทิเช่นนะคะ การพับผ้าขนหนูนะคะ เป็นรูปต่างๆได้ค่ะ การทำสายคล้องแมสนะคะ แล้วก็การทำสร้อยข้อมือค่ะ และที่สำคัญเรายังมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไว้สำหรับผู้ที่สนใจในการทำกิจกรรมค่ะ สำหรับห้องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ห้องสมุดประชาชนของเรามีบริการเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับ ผู้ที่สนใจค้นคว้านะคะ ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะจำนวน 4 เครื่องนะคะ และห้องนี้เรายังได้จัดมุมอาเซียนศึกษานะคะสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศอาเซียนค่ะ ชั้น 2 ของเรานะคะมีห้องประชุมค่ะ ที่เราสามารถจัดกิจกรรมประชุมสัมมนานะคะ ที่รองรับผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่า 20 ท่านค่ะ และห้องนี้ยังได้จัดแสดงเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ ของพระบาทสมเด็จพระมหาชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรไว้ด้วยค่ะ ห้องแห่งความภาคภูมิใจของเราคือห้องเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเราได้รวบรวมเรื่องราวแห่งความประทับใจ เมื่อครั้งพระองค์ท่านได้มาทรงงานที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ และในห้องนี้เรายังได้รวบรวมหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระองค์ท่านได้พระราชนิพนธ์และรวบรวมไว้ในห้องนี้ด้วยค่ะ นี่คือห้องธรรมะนะคะ ที่เราได้รวบรวมหนังสือพระไตรปิฎกนะคะสำหรับผู้ที่สนใจใคร่ศึกษาเกี่ยวกับธรรมะค่ะ ห้องสมุดประชาชนของเรานะคะ ยังมีห้องสุขาชายและห้องสุขาหญิงที่สะอาดพร้อมให้บริการทุกๆท่านค่ะ จากมุมต่างๆของห้องสมุดประชาชนที่เราได้แนะนำเรามีความพร้อมในการให้บริการ ภายใต้ร่มพระบารมีของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอเชิญทุกๆท่านแวะเยี่ยมชม แวะใช้บริการของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นของพวกเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ